บรรยากาศอบอุ่น อเล็ก เจนนี่ วิวาห์เรียบง่ายอบอวลไปด้วยความรัก ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับอเล็กซ์ เรนเดล นักแสดงหนุ่มสุดหล่อที่ได้ฤกษ์วันนี้ 16 มกราคม เข้าพิธีวิวาห์กับเจนนี่แฟนสาวนอกวงการ หลังจากคบหาดูใจกันมานานถึง 7 ปี งานเริ่มต้นด้วยบรรยากาศอบอุ่นในช่วงเช้าเมื่อเจ้าบ่าวนำขบวนขันหมากฝ่าด่านประตูเงินประตูทองอย่างครื้นเครง เพื่อมารับเจ้าสาวแสนสวยท่ามกลางเสียงหัวเราะและความสนุกของครอบครัวและเพื่อนสนิท เมื่อถึงฤกษ์ดี 8:29 น.อเล็กนั้นก็ได้สวมแหวนหมั้นให้กับเจนนี่ในพิธีสุดเรียบง่ายแต่งดงามเรียกได้ว่าเป็นภาพที่เต็มไปด้วยความปลื้มใจและก็ซาบซึ้งสวยเหมาะสมกิ่งทองใบหยกมากๆเลยล่ะค่ะ ยังไงร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ